สวัสดีพี่ป .หก ทุกคนนะคะ วันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของโจทย์ปัญหาเหมือนเดิมนะคะ เมื่อวานเป็นโจทย์ปัญหาของหรม วันนี้จะเป็นเรื่องโจทย์ปัญหาของครนนะคะ เรามาดูตัวอย่างโจทย์กันเลยนะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไง อ่าอ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ จิตอาสาปลูกป่าชายเลนสองกลุ่มนะคะ ได้แก่กลุ่มตะวันมีสมาชิก ยี่สิบสี่ คน และกลุ่มจันทรามีสมาชิก สามสิบสอง คน แต่ละกลุ่มได้รับกล้าไม้โกงกางจากผู้นำชุมชนจำนวนเท่ากัน โดยสมาชิกแต่ละคนในกลุ่มเดียวกันได้รับกล้าไม้จำนวนเท่ากัน ผู้นำชุมชนจะต้องแจกกล้าไม้โกงกางให้แต่ละกลุ่มอย่างน้อยที่สุดกี่ต้น และสมาชิกของแต่ละกลุ่มได้รับกล้าไม้โกงกางคนละกี่ต้นนะคะ วิธีการทำนะคะ ก็ข้อนี้เป็นการหาครนเนาะสังเกตได้ว่ามันไม่ใช่การแบ่งนะคะ ไม่ใช่การแบ่งที่เท่ากัน ถึงจะได้เท่ากันก็จริง แต่ว่าเรารู้แค่จำนวนสมาชิกนะคะ แต่เขาให้เราหาจำนวนต้นไม้โกงกางที่มันเท่ากันนะคะ ที่ผู้นำชุมชนแจกเนาะ เพราะฉะนั้นวิธีทำของเราเราจะหาอะไรคะแรก ต้นไม้ โกงกาง ที่ ผู้นำ ชุมชน แจก หานะคะ อย่าลืมเติมหา โดยใช้ การหา ครนนะคะ โอเค เราก็เอาจำนวนสมาชิกมาเลยค่ะ กลุ่มตะวันมี ยี่สิบสี่ เราก็เอา ยี่สิบสี่ มา จันทรามี สามสิบสอง เราก็เอา สามสิบสอง หามานะคะ หารสั้นหาครนเลย ยี่สิบสี่ กับ สามสิบสอง มีแม่ไหนหารได้ลงตัวบ้าง แม่สี่เลยนะคะ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ แปด สามสิบสอง ค่ะ หารต่อได้ใช้แม่อะไรคะ แม่สอง สอง สาม เป็นหก สอง สี่ เป็นแปด หาต่อไม่ได้แล้ว เราก็พอแค่นี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วเอามายังไง เอามาหมดเลยนะคะ ครนเอามาหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ออกมาว่า จุดสามจุด ผู้นำชุมชน เอาโจทย์มาลอกเลยนะคะ ลอกจากโจทย์เลย ผู้นำชุมชนจะต้อง แจก กล้าไม้ โกงกาง ให้แต่ละกลุ่ม เอามาหมดเลยนะคะ อย่างน้อย เราก็เอาสี่คูณสองนี่นะคะเอามาหมดเลยเนี่ยนะ สี่คูณสองคูณสามคูณสี่เท่ากับ สี่คูณสองเป็นแปด สามคูณสี่สิบสอง สิบสองคูณแปด เป็นเก้าสิบหกใช่ไหมคะเราก็จะได้ว่าอย่างน้อยที่สุดเก้าสิบหกต้น อ่ะเราได้แล้วนะคะเก้าสิบหกต้นแสดงว่า กลุ่มตะวัน ก็ได้เก้าสิบหกต้นแล้วก็กลุ่มจันทราก็ได้เก้าสิบหกต้นนะคะอีกคำถามหนึ่งเขาถามว่าสมาชิกของแต่ละกลุ่มได้รับกล้าไม้โกงกางคนละกี่ต้นนะคะเพราะฉะนั้นคำถามที่สองเราก็ต้องเอาสมาชิก กลุ่มอะไรคะกลุ่มแรกกลุ่มตะวัน มี ยี่สิบสี่คนนะคะ ได้ต้นโกงกางกี่ต้น ได้ต้นโกงกางเก้าสิบหกต้นเท่ากัน จะได้ ต้น โกงกาง คนละ เราก็เอาจำนวน โกงกางทั้งหมดก็คือเก้าสิบหกต้น หารด้วยกี่คนคะกลุ่มนี้ยี่สิบสี่คนนะคะ เก้าสิบหกหารยี่สิบสี่ ก็จะได้ สี่ ต้นนั่นเองนะคะจะได้ต้นโกงกางคนละสี่ต้น ต่อมากลุ่มตะวันได้แล้วนะคะ กลุ่มตะวันอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ สมาชิก กลุ่ม จันทรา มี สามสิบสองคน จะได้ ต้น โกงกาง คนละ หาเหมือนกันค่ะแต่ละกลุ่มผู้นำชุมชนแจกให้กลุ่มละเก้าสิบหกต้นเท่ากันนะคะ ทีนี้มาแบ่งให้สมาชิกกลุ่มจันทราซึ่งมีสามสิบสองคนนะคะเราก็เอาเก้าสิบหกหารสามสิบสองนะคะเพราะฉะนั้นเก้าสิบหกหารสามสิบสองได้สามนะคะ อืมโอเคเรียบร้อยแล้วได้ครบสองคำตอบแล้วนะคะเราก็เอามาตอบตอบเลย โอเค เขียนสวยๆ เอาอันนี้มาตอบอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอบทั้งสองคำถามผู้นำ ชุมชน จะต้อง แจก กล้าไม้ โกงกาง ให้แต่ ละกลุ่ม อย่างน้อย อย่างน้อยกี่ต้นคะ อย่างน้อยอ่ะเอาที่สุดด้วย อย่างน้อยที่สุด เก้าสิบหก ต้นนะคะ คำถามที่สอง และอะไรคะ และ สมาชิก ของแต่ละกลุ่ม และสมาชิกของแต่ละกลุ่มได้รับกล้าไม้โกงกางคนละกี่ต้นนะคะ เราก็ตอบไปว่าและสมาชิกของแต่ละกลุ่ม กลุ่มตะวัน เราก็ต้องตอบทีละกลุ่มนะคะ กลุ่มตะวัน ได้รับ กล้าไม้ โกงกาง คนละ กลุ่มตะวันได้คนละ สี่ต้นนะคะ เราเอาไปแบ่งแล้วนะคะ แล้วก็ กลุ่ม จันทรา ได้รับ กล้าไม้ โกงกาง คนละ สามต้นนะคะ จริงๆวิธีทำเนี่ย นักเรียนสามารถทำได้เลยตามความเข้าใจนะคะ อาจจะไม่ใช่การตั้งหาร นักเรียนอาจจะถนัดการแยกตัวประกอบนะคะ นักเรียนก็ใช้วิธีการหาโดยการแยกตัวประกอบ หรือทำวิธีไหนก็ได้นะคะ ให้เวลาเรากลับมาอ่านแล้วเนี่ย เราเข้าใจว่าเออ เริ่มแรกหาจากยังไง แล้วเอาไปหา คนที่ได้ยังไงนะคะโอเค สำหรับวันนี้ก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งข้อให้นักเรียนเขียนลงไปในสมุดด้วยนะคะ กลุ่ม เอ่อ ข้อปลูกป่าชายเลน แล้วก็ข้อดาวนะคะ วันนี้คุณครูมอบหมายงานให้ทำหนึ่งข้อ ข้อดาวนะคะ ใช้การหาคอรนอในการหาคำตอบเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูโจทย์กัน สถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งหนึ่งมีรถตู้เดินทางไปตลาดลงเกลือจังหวัดสระแก้ว สามเส้นทาง ดังนี้ เส้นทางที่หนึ่งรถออกทุกๆ ห้าสิบ นาที เส้นทางที่สองรถออกทุกๆ สามสิบ นาที เส้นทางที่สามรถออกทุกๆ สี่สิบห้า นาที โดยรถตู้ทั้งสามเส้นทางออกเดินทางพร้อมกันเวลา สามนาฬิการถตู้ทั้งสามเส้นทางจะออกเดินทางพร้อมกันครั้งต่อไปในเวลาใดนะคะ ให้นักเรียนเอาเวลามาคิดนะคะ ก็จะมี ห้าสิบ นาที สามสิบ นาที แล้วก็ สี่สิบห้า นาที ใช้ครนในการหาว่า อีกกี่นาที รถทั้งสามคันเนี่ยจะออกพร้อมกันนะคะ เมื่อได้คำตอบออกมาแล้วนะคะ อันนั้นเป็นจำนวนนาทีเนาะ ให้นักเรียนเอามาคิดว่าเนี่ยครั้งแรกเดินทางพร้อมกันตีสาม ครั้งต่อไปจะเดินทางพร้อมกันเวลาเท่าไหร่ นักเรียนก็บวกเวลาที่เราหาได้นะคะ หาครน.ได้จากตีสามบวกไปอีกเท่านั้นนาทีเนี่ยจะเป็นเวลาเท่าไหร่นะคะ ตอบเป็นนาฬิกานะลูกนะ โอเคค่ะสำหรับ